สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรวาลแห่งความสุขจากพี่แจ็ค วันนี้อยากจะชวนคุยหัวข้อที่อาจจะแทงใจใครหลายๆคน แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตได้เลย หัวข้อหยุดโทษตัวเองเรื่องหนี้สินที่ผ่านมา แล้วเปลี่ยนแปลงสู่ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ ทุกท่านว่าเป็นไปได้ไหม ลองฟังดูนะคะ บางคนอาจรู้สึกผิด บางคนอาจรู้สึกว่าเราพังไปแล้ว ชีวิตพลาดไปไกล หนี้สินเต็มไปหมด แต่รู้ไหมว่าการโทษตัวเอง มันไม่ได้พาเราไปไหนเลย สิ่งเดียวที่มันทำได้คือฉุดเราไว้ให้อยู่กับอดีต อยู่กับความรู้สึกผิด และหมดแรงที่จะเดินต่อ คุณไม่ได้ผิดพลาด แค่คุณยังไม่รู้ คุณยังไม่รู้วิธีจัดการเงิน คุณยังไม่รู้วิธีวางแผนยังไง คุณยังไม่รู้ว่าความมั่งคั่งจริงๆเริ่มมาจากการรักตัวเอง แล้วตอนนี้คุณรู้แล้ว แค่นั้นพอ เหตุผลที่เราต้องหยุดโทษตัวเองก็เพราะว่า คุณมีค่ามากกว่าหนี้สิน นี่เป็นแค่เรื่องการเงินไม่ใช่มูลค่าของชีวิต พลังชีวิตคุณอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่อดีต ยิ่งโฟกัสอดีต พลังการลงมือทำในวันนี้ก็จะหมดลง คุณคือคนเดียวที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ แล้วถ้าคุณยังไม่ให้อภัยตัวเอง แล้วจะมีใครให้อภัยได้ล่ะ แล้วเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ยังไง มี5วิธีง่ายๆมาฝาก ข้อ1 ให้อภัยตัวเองอย่างตั้งใจ เขียนจดหมายขอโทษตัวเอง หรือพูดหน้ากระจกก็ได้ เราให้อภัยนะ และเราจะเดินหน้าต่อไป 2. หยุดพูดว่าฉันพลาด ฉันพลาดละ แล้วเริ่มพูดใหม่ว่า ฉันเรียนรู้ สิ่งที่ผ่านมาฉันแค่เรียนรู้ เปลี่ยนภาษาคือการเปลี่ยนพลังภายใน ข้อ 3 ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น เก็บวันละ10 บาทก็ได้ พลังแห่งการเริ่มต้นเล็กๆ จะปลุกพลังมหาศาล ข้อ 4 ศึกษาเรื่องการเงินอย่างสนุก ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ หรือดูคลิปดีๆ ที่ทำให้เราเก่งขึ้นแบบเพลินๆ และข้อ 5 ลงมือทำด้วยความมั่นใจ เราไม่ต้องรอให้พร้อม 100% แค่เริ่มแบบ 1% ก็พอ อย่าลืมว่า หนี้ไม่ได้ทำลายชีวิตเราหรอก ความคิดที่ว่าเราหมดหวังแล้วต่างหากที่ทำลายเรา วันนี้ให้โอกาสตัวเองเถอะนะ เพราะความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ มันรอคุณอยู่เสมอ แค่คุณเริ่มต้นด้วยหัวใจที่ให้อภัยตัวเอง และความกล้าที่จะก้าวอีกครั้ง ความสำเร็จทั้งหมดก็จะรออยู่ข้างหน้า